เอ้ย ไอ้ ลูกชายใส่เสื้ออะไรอ่ะ
ใส่เสื้อเจ้าสัวไงคะ
เอ้ย แล้วเจ้าสัวมันดียังไง
มีโชค มีลาภ
ฮะมีโชคมีลาภ
ใช่
ยังไง
ไม่เชื่อใช่ไหม
อ่าฮะ แฮ่โอ้โห ตับ อะไรเนี่ย
มะม่วง
โอ้โห
นี่ไม่มีแล้ว นี่นะครับ ต้องใส่เสื้อเจ้าสัวนะครับ มีโชคนะครับผมมะม่วง70โล มีที่ไหน เพราะใส่เสื้อเจ้าสัวนะครับ เดี๋ยวผม เอาชื่อให้นะครับ แล้วก็ไปซื้อได้นะครับ
ครับ
2 โลสบักเท่านั้นนะครับผม
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ไปครับเล่นเลย
เล่นเลยเหรอ
เล่นเลย
เล่นไกลไปนะ
จริงๆอ่ะ
อ่ะ
ผมก็
ทิ้งมุกอีกทิ้งมุก
จริงๆผมก็เล่นไปแล้ว รอบนึงเหมือนเด็กคนที่สองมันหายไงผมก็เลยต้องเล่นใหม่
โดนแก๊งลักพาตัวไปนะครับ
เอ้ยอันนี้ไม่ใช่แล้วครับ
อะไร ป้าก็ ตายไปครั้งหนึ่ง โดนหมาป้ากัด
ส่วนตายไปสองรอบ
อ่ะ ทิ้งมุก
ก็หมาป่ากัดจริงค่ะป้า
ป้าบอกว่าหมาป้า
บอกหมาป่า
เอาล่ะ
โอเคครับผมก็จะเล่นคลาสไซบอร์กนะครับเดี๋ยวผมจะตัดตอนไฟเวลเต็มเลยนะครับ <laughs>
<laughs>
เอาเลยนะ
เอาเลย
โอเคครับทุกคน finally โอเค เพราะว่า
ไปโอเค
ไฟเวล6ตันเป็นที่เรียบร้อยแล้วเวลตันนะไฟครับเดี๋ยวผมไปช่วยเด็กคนที่หนึ่งนะครับ
ตัน ครับ
วันที่16ยังไม่ได้ช่วยเด็กเลยครับปั๊บ <laughs> แต่ผมก็เราไปช่วย เราก่อนนั้นเจ้าเด็กน้อย
เด็กน้อยกลอยใจ
วาย
เอ้ยหมาป่าปอกคอแดงนี้มันโหดไหม
ไม่มันก็เหมือนหมาป่าปกติ
นะ แล้วมันเฝ้าอะไรเฝ้าเด็กเหรอ
แต่ปะ พ่อเด็กใช่ เราไปเล่นน้ำทำไม
หนูยิงหมาแล้วเหรอ โอ้ยปลาเก็บอาหารได้ไง
เก็บเลยที่บ่อน้ำก็มี
โอ้โห แล้วเก็บไงนะ
ฮะ
ลงน้ำเก็บเลยเหรอ
ใช่
อุ้ยปลาตอด
ฮะ
ปลาเฮ้ยปลามีปลาด้วยเก็บปลาได้ไหม
ไม่ได้ โอ้มีถังน้ำมันเชื้อเพลิงแต่ตอนนี้ไม่จำเป็น
ป้าลงมาในน้ำน่าจะเก็บปลาได้
ไม่ได้ต้องตกเท่านั้นอ่ะต้องตก
อะไร
มันไม่ใช่ตดดิตก เก็บอาหารยัง
เนี่ยกำลังเก็บ โอ้อาหารเพียบเลย เอาไปตุนไว้
ไปเร็ว let's go
เอาอาหารไปตุนไว้ได้เด็กมาแล้วเหรอ
ได้เด็กมาแล้ว
อ้าวบัก
เอาบักเรื่อง
เกมบักชุบชุบ
โอเคมาแล้วเอาดี ไปเด็กคนที่สองกำลังไปกลางคืนกำลังจะมาเดี๋ยวตัดเหลือ
<laughs>
ไปครับเจอกันวันที่17ในเกม
ครับ
ไป let's go ฮะ
ไหน
ตามหนูมา ตามที่ติดตูดเลยนะ เหม็นไหมไม่รู้ <laughs> let's go
ตามหนูมาหรือตามหนูไป
ตามหนูมา
อ๋อ
พ่อค้าขนสัตว์มาถึงแล้ววันนี้
ไปเร็ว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 อ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว
อ่ะป้านำแล้ว
เอาเฮ้ยป้าทางนี้ทางนี้
อ้าวเหรอ ไหน
ตามมา
ไหน อ๋อ
เดินระวังด้วยนะมีหมาป่าตาแดง
จุ๊บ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 เก็บเลยไหมเก็บเลยไหม
รู้ไหม ยัง
อ๋อ
อย่าเพิ่ง แป๊บนึงนะหมาป่าตาแดงนี่ไงเอาเฮ้ยเดี๋ยวป้าอย่าเพิ่ง
ติด <laughs>
เฮ้ย
อ่ะ เอาล่อหมาให้มาไล่ไป
มันจะไล่ กับคนไปยิงเลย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 
เออ
โอ้ย เออ เฮ้ยป้ามันมาอีก
เฮ้ย
จะรอดไหมเนี่ย แค่นี้ จะไม่รอดแล้วเนี่ย เออโอเคตามมา
เออ
ขึ้นภูเขานะอย่าเลยนะป้าหยุดหยุด
ฮะ
โอเค
ยิงหมีเหรอ
ไม่ใช่หมี
เอาหมา
หมา
<laughs>
เออ ยิงเลยยิงเลยยิงให้โดนนะไม่ใช่ยิงมั่วนะเสียกระสุน เออโอเค
หมดยัง
เรียบร้อยป้าเก็บอาหารเลย เก็บให้หมดเลย กุญแจสีฟ้าไป let's go
อันนี้คือไปไหนเนี่ยไปช่วยเด็กอ่ะ
ใช่
โอ้โหอาหารเยอะเลย
โอ้ยป้ากระสุน
เอามา
อยู่ไหน
อยู่หน้าถ้ำเนี่ย
อ๋อนี่ไงเจอแล้ว ไปช่วยเด็กแป๊บ
กลับมายัง
กลับมาแล้วเนี่ยอยู่หน้าเลย
นั่นล่ะ
ป้าไปช่วยเด็กวันละคนไหม
คนละวัน เฮ้ยหมาอุ้ย เก็บเลย
เอ้ยนี่ปืนลั่น
อืม
<laughs> เอ้ยป้าเหมือนเจอกระสุนเนี่ย
สุดท้าย
กระสุนป้า ยิงก่อน
โอ้โห
นี่ป้ากระสุนกระสุน โอเค
กลางคืนกำลังจะมา
เก็บอันนี้ไปให้ป้าด้วยละกันป้า let's go กลับบ้าน กลับบ้าน
กลับแล้วเหรอเดี๋ยวเอาอาหารให้เต็มกระเป๋าก่อน กลางคืนมาละไป
เดี๋ยวนึงเก็บอาหารแป๊บ
ไปเร็ว
เก็บอาหารกัน
เร็วเร็วเร็ว
โอเคอาหารเต็มแน่นอนเรียบร้อย โอเคตัด
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
โอ้ยนกฮูกนกฮู
เอ้ยเอ้ยเร็ว
ก เอ้ยเอ้ยมันไล่ปลา
ผลยังผลยัง
<laughs> มันไล่ปลาเมื่อกี้หนู
เลย เลยปลาเหรอ
<laughs> วิ่งข้ามนกฮูกเลย
อะไร
ป้าระวังเข้าเข็มเลยเข้าเข็มเลย
เข้าแล้วเข้าแล้ว
โอเคป้า ทุกคนเดี๋ยวตัดตอน วันพรุ่งนี้เลยแล้วกัน
ครับไปไหน
แคมป์
เดี๋ยวป้ากำลังไป
โอเคครับทุกคนเด็กคนที่3ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปนี่อ่ะ
เดี๋ยวกินอาหารก่อน
อ้าว อ้าวไอ้
ทำอาหาร
โอ้ย
ไป ไปดิรออะไร
ไปเลย ปึ้ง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 ไป let's go วันนี้โดนบุกนะต้องรีบกลับหน่อยนะ
ออกฟ้า
ตามมาอย่างเนี้ย
ตาม ติดติดตูด
มาเร็ว
ไกลไหมเนี่ย
ใครอยู่ ว้ายว้าย อุ้ย
อุ้ยหมา มันไล่หนูไปอ่ะ
ไหนหมาตัวไหน
เฮ้ยเจอหมี
เอ้ยป้าหยุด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 ถ้าเจอหมีแล้วหยุดเอ้ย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 
เฮ้ยหมีไล่
เอ้ย เอาแล้วไงเอาแล้วไงเอาแล้วไง
หมีไล่ละ
เดินใกล้มันเหรอป้าไปเดินใกล้มันเหรอ
อ่าฮะ
นั่นอย่าไปเดินใกล้มัน
เฮ้ย
เอ้ยจะตายยังไงไม่รู้
หมีไล่
หลบจุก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  ใช้ผ้าแผลแป๊บโอ้โห
เฮ้ยหมีสองตัวเลย จะรอดไหมเนี่ยไม่รอดแล้วป๋าไม่รอดดิ
โดดไปนะ นี่
เจอหมีสอง
หมาอย่าไปเดินใกล้มัน
<laughs>
โอ้ยมันไล่หนูโอ้ย โอ้ยมันไล่เรา ไปแล้ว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 ไม่ไหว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 ไปแล้ว
ดูไม่ไหวแล้วครับ
สู้ไม่ไหวแล้วมันปล่อยให้ป้าตายไปเลย ข้อหาห้าวปล่อยไปเลย
มันจะกินศพหมาไปแล้ว
ไม่กิน
เหรอ
ป้าก็อยู่ที่เดิมเหมือนกัน โอเค
มันเฝ้าอยู่ไหม
ไม่เฝ้าแล้ว
มันจะโดนบุกอีกคืนนี้
ไม่เป็นไร
ปล่อยให้ป้าตายอยู่เดียวดาย
โอ้ก็ป้าห้าวอ่ะโอ้โหบอกแล้วไม่ฟัง
<laughs>
โอเคตัดเลยครับ
ครับ
โอเคครับมาใหม่แล้วนะโอ้โห
มาใหม่แล้ว
มาใหม่ ห้าวทำไม เสียกำลังไปหนึ่งคน
เอ้ยหมีเลือดมันยัง เลือดมันน้อยแล้วนะ หมีหรือหมา
หมี เอ้ย
เอาฟ้าผ่า เอ้ย
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าห้าว
รู้ว่า
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าห้าวกับหมีนะครับ ไม่งั้นคุณจะตาย ขอเม็ดคิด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 
แล้วไม่ช่วยป้าก่อนด้วยนะมีผ้าพันแผลปะ
ไม่มีโอ้ยได้ไฟฉาย
อะไรนะ
ไฟฉายทรงพลัง
ผ้าพันแผลไม่มีเลย
ไม่มี ตอนนั้นเอาไปชุบเลือดหนูไปแล้ว แล้วหนูไม่รู้ไงว่าป้าจะตาย
อ๋อชุบเลือดได้ด้วยเหรอ
ได้
โอ้โหเก็บอาหารด้วย อาหารเต็มบ้าน
แหลกแน่นอน 100%
อาหารเต็มบ้านเต็มเมือง เอาป้าไปด้วย อย่าปล่อยป้าไว้อย่างนี้ ผ้าพันแผลอยู่แถวไหน
ไม่รู้มันต้องเปิดหีบหา เปิดหีบไม่ก็ไปที่โรงพยาบาล หนูไม่พาป้าไปหรอก
อันนี้ไงหีบ
ล้อเล่น เม็ดคิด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 โอ้เกลือโอ้ไม่
โอ้ อ้าวไม่เอาปลาไปด้วย
แป๊บนึงเก็บก่อน โอ้ เอ้ยไม่ใช่กดผิด
อะไร
โอ้
อ้าวมืดแล้ว
เอ้ยเราอยู่ที่บ้านหนองจานไหมเนี่ยโอ้โห
<laughs> มีเสียงโหยหวนด้วยนะ
ไม่
ไม่ใช่บ้านหนองจานบ้านหนองถ้วย อ้าว
บ้านหนองชาม
เอ๊ะเงียบเลย
ตรงนี้มีหีบป่ะโอ้ยมีเปิดไปแล้วโอ้โห
อืม
โอเคตัดนะครับ
ครับ
โอเคครับทุกคน
อืม
จะมีคนบุกใช่ไหมอ๋อไม่ใช่กวางหิวโอเครอดตัวไป
ปล่อยปลาไว้นี่เหรอ
ใช่ให้ป๊าพักผ่อนบ้าง
โอ้โหมีชั้นวางด้วยเหรอ
มี
โอ้โหเอามาจากไหนเนี่ยช่างสรรหา
ครับ ครับของ ขอผ้าพันแผล
เร็วศพปลาจะเน่าแล้ว
จะขึ้นอืดแล้วมั้ง
<laughs>
โอ้ยได้ขวานดีมันโอ้โหอยากได้ผ้าพัน
เอาไปเฉาะหัวปลาอีก
เอ้ย ไป จะบอกว่าคนสุดท้ายหมี6ตัวเลยนะ
เอาเหรอ
ไม่มีใครช่วยเก็บอาหารอีกโอ้โห
แค่สองตัวปลาก็ตายแล้ว
เออก็ป้าไปเดิน
อืม
เอ้ย เหมือนต้องรีบกลับบ้านเลย
ป้า
กวางหิว
ป้าก็นึกว่าหมีแพนด้า หมีแพนด้าเขาว่าน่ารัก อยากรู้จัก หมีแพนด้า
รู้จักไปทำไมครับ
<laughs> แต่ว่าหนูเกิดมาไม่ทัน หมีแพนด้าดังๆช่วงเกาะติดชีวิตหมีแพนด้า
เกาะติดชีวิตหมีแพนด้า
เอ้ยถัง
ผมอยากได้อันอย่างอื่นไม่ใช่ผมไม่อยากได้บาเรลน้ำมัน อุ้ยหมีมีหมีด้วย
แต่หนูเกิดมาในยุคหมูเด้งฮะ
หมูเด้งใช่หมูเด้ง มาหมูเด้งอ่ะ ที่วงเดียวเขาบอกว่าหนูเป็นหมูเด้ง
แต่ป๊าโตมาในยุคของ
หมีแพนด้า
หมีแพนด้าช่วงกันหลินหุ้ย ตอนนี้กลับประเทศจีนไปแล้ว
กลับไปไหน
อ้าวฝนตก
เฮ้ยฝนตกในเกมแล้วก็ฝนตกในชีวิตจริงโอ้ย
อ่ะในเกมก็ตกอ่ะ
ตกสิ
อ๋อ หวังว่าในชีวิตจริงจะไม่มีฟ้าผ่า
มีแน่นอน
<laughs>
กบกลางคืนกำลังจะมาถึงกบเอ้ยผ้าพันแผล
ฟ้าผ่า อืม โอ้โหเอาอะ จะขึ้นอืดแล้วโดนทั้งแดดทั้งฝน
โอ้โห เน่าแล้วมั้ง
<laughs>
เสียงแห่งสวรรค์ นคร <laughs> ไม่ใช่ มาแล้วมาแล้วมาแล้วเปิดไฟฉายเปิดไฟฉาย
โอ้เปิดไซเรนมาเลยอ่ะ เฮ้ย
โอ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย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 
มันมาแล้วมาแล้ว เลือดท่วมแล้วเร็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 ว
หยุด
สรุปแล้วช่วยใครไม่ได้เลยที่ตายคู่ เสียงสวรรค์ไหม สวรรค์จริง
สวัสดีนคร โอ้ยเขาบอกให้เดินทางแบบ สวัสดีเอ้ยเดินทางแบบอะไรนะ
อะ แบบอะไร เดินทางสายกลางเหรอ
ไม่
นี่อะไร
เขาเรียกว่าอะไรนะ
บ้าอะไร ติ๊กตัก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 อ่ะหมดเวลาคุณใช้เวลาหมดแล้วครับ และแล้ว ศพป้าก็ต้องอืดต่อไป
โอเคข่าวออกนะครับมีสองพ่อลูก
ไปเที่ยวป่า
แล้วก็หายไปอย่างปริศนา
อ้าว แล้วป้าหลุดมาเลย
หนูกำลังจะหลุด
โอเค งั้น
โอ้ยคนอุตส่าห์จะได้อิสรภาพ สรุปได้มรณภาพเฉยเลย
เอออ้าวมาเจอกันใน เซิร์ฟรวมเลยทีนี้
อยากจะเป็นอิสรภาพนะแต่ที่ไหนได้เป็นมรณภาพ
อือหือ คำคม
โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับใครที่ไม่ชอบก็ต้องกดนะครับเพราะว่าผมบังคับ
โอเคครับ
แล้วก็แชร์ให้เพื่อนด้วยนะ
เออ
คนดูจะได้เยอะๆ
โอเค
ถ้าไม่แชร์ก็ต้องแชร์นะครับเพราะ
เพราะผมบังคับ
ใช่ครับ ถ้าไม่ชอบมากๆก็กดติดตามด้วยนะครับเพราะผมบังคับ ทุกสิ่งทุกอย่างกดอะไรก็ได้
อืม
กดไลค์นะห้าม dislike นะไม่เอานะ
อ๋อ
โอเคครับจอบอครับ
ครับ